ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสาธิตนะครับ วิธีการใช้เครื่องสกูตเตอร์ไฟฟ้านะครับ กับแอปพลิเคชันบนมือถือนะครับ อันดับแรกนะครับให้คุณลูกค้านะครับ เปิดในส่วนของโปรแกรม ไลน์ ขึ้นมานะครับ แล้วก็ทำการค้นหา คิว อาร์ Code นะครับ โดยที่ คิว อาร์ Code เนี่ยจะอยู่ที่ตัวเครื่องแบบนี้เลยนะครับ ให้เราสแกนนะครับ คิว อาร์ Code ตัวนี้ พอเราสแกนเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะมีลิงก์ขึ้นมาให้เรากดเข้าไปนะครับ หลังจากที่เรากดลิงก์เข้าไปแล้วเนี่ย มันก็จะมีเป็นแอปพลิเคชันให้เราดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดครับตัว ยู เอฟ เอส ตัวนี้นะครับ หลังจากที่เราดาวน์โหลดมาแล้วเนี่ยเราก็สามารถเปิดขึ้นมาได้เลยอพอเปิดเสร็จแล้วทำการติดตั้งนะครับ พอติดตั้งเสร็จแล้วเปิดได้เลยครับ เปิดขึ้นมาจะมีหน้าตาลักษณะแบบนี้นะครับ เวลาจะเราจะเชื่อมต่อสำหรับตัวสมาร์ทโฟนกับตัวเครื่องนะครับ ให้เรากดเปิดที่ตัวของสินค้าตัวนี้นะครับ ตัวสกูตเตอร์ เสร็จแล้วเนี่ยจะขึ้นหน้าตาแบบนี้ขึ้นมานะครับบลูทูธที่อยู่ในตัวเครื่องก็จะทำงานนะครับ เราก็เปิดบลูทูธตัวนี้ขึ้นมานะครับ มันก็จะมีขึ้นมานะครับ ที แปด ตัวนี้เราก็สามารถกดเชื่อมต่อเข้าไปได้เลย หลังจากที่มันเชื่อมต่อแล้วเนี่ยนะครับ ตัวบลูทูธจะขึ้นเป็นสีเขียวนะครับ เห็นไหมครับ พอบลูทูธขึ้นขึ้นสีเขียวเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็มาสู่หน้าหน้าที่เราใช้งานกันนะครับ อันนี้นะครับเราสามารถใช้งานได้ที่หน้าปัดของโทรศัพท์มือถือได้เลยนะครับสำหรับโมดูลทั้งหกนี้นะครับ ก็คือให้เราเลือกใช้ได้นะครับ ทั้งหกรายการนะครับ ตามรายละเอียดด้านหน้านี้ได้เลยนะครับ เป็นเมนูภาษาอังกฤษทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นค้นหา location นะครับ ที่เราได้ได้ทำการบันทึกเอาไว้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อ navigator นะครับสำหรับเอ่อเราจะไปที่ไหนแบบนี้นะครับ ในส่วนของการเปิดปิดไฟของตัวสกูตเตอร์อยู่ด้านนี้นะครับ การคำนวณระยะเวลาระยะทางนะครับ แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดการขับขี่ของเรานะครับ มันก็จะขึ้นแบบตรงนี้นะครับ กี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงจะขึ้นตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยตัวแอปพลิเคชันนี้นะครับ ก็จะลิงก์กับตัวเครื่องนะครับ เวลาเราจะเปิดเอ่อเราจะใช้งานกับตัวสกูตเตอร์ไฟฟ้านะครับ ให้เราออกแรงถีบหนึ่ง step นะครับ พอเราออกแรงถีบหนึ่ง step เนี่ย มันก็สามารถที่จะบิดเพื่อเพิ่มความเร็วได้ได้เลยนะครับส่วนอุปกรณ์ที่ให้มานะครับ ก็จะมีตัวชาร์จนะครับ ตัวชาร์จนะครับ คู่มือนะครับ ตัวน็อตไขนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องของมันนั่นเองนะครับ ขอบคุณนะครับ